บ่าวไทยเอาบ่
เอา
หัวยังหยองได้บ่ หมวกขาด
เอาผู้ถือกล้องเนี่ย
โอ้ย เอามื้อนี้เลยบ่ ไปซั่น
มันเลยตอนนี้
อย่าสุไลลืมกำบ้านเก่าดอกเฮือนตน อย่าเป็นคนลืมฮอยย่างไปเคยก้าว อย่าลืมคาวดอกเคยได้ ดอมดินดอกนำท่ง อย่าไปหลงถิ่นฟ้า หาส้นไม้คอน เจ้านั้นเกิดใหญ่ย้อนป่าตอนดองปู เกิดนำภูโพนดิน ก้นหนูกะปูปิ้ง ความฮู้จริงจวบแจ้ง ฮีตฮอยคองเก่า ปู่ย่าเพิ่นเคยเว้า สอนให้แม่นจื่อจำ สบายดี people on the world ต้อนรับทุกเธอสู่บรรยากาศตะเลิศเนอะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ตลาดนัดบ้านเพิ่นครับ ปาดคน ปาดคนขาย ปาดคนซื้อ ปาด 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 ปาดผู้สาวหลาย สวัสดียามมื้อเช้านะครับ พี่น้องผม บรรยากาศตลาดนัดผมมาครั้งแรกครับ กับตลาดนัดทาง สปป. ลาวครับ มื้อนี้ผมอยู่บ้านแวง บ้านแวงเมืองหยัง
เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน
เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน บักพร้าวนาไซ ถ้าปิ้งไก่ต้องเป็นนาบง เหล้าขาวแซ่บเมืองคง ถ้าอยากรำวงต้องมาสาละวัน สาละวันเตี้ยลง เตี้ยลง บรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ อาหารพื้นบ้านเอามาปูพื้นถนนบ่ พื้นทาง ขายเครื่องครับ เดี๋ยวพาย่างส้มย่างจอบย่างซ่อม ทั้งคนซื้อทั้งคนขาย ทั้งผู้สาวทั้งเด็กน้อย ผู้เฒ่าผู้แพ้ว ขายฮอดแม่ม่านพุ้นละ สาวผู้สาว มีละเนาะ บ่ฮู้ว่าบ่ม่านลูกก็ม่านซื่อๆ เครื่องขายบ้านเพิ่นนะครับ ธุรกิจข้างฮั้ว ธุรกิจการเกษตรจากทุ่งนา กาดขาวไร้เม็ดครับ ผักชีเขียว ผักชีลาวบ้านเพิ่น หอย
ถุงเท่าใดหอยนี่
โอ้ ขายดีอยู่เด้อครับ บลืมบึ้มบั่มเลย ขายหอย นักเรียนขายหอย กล่องเท่าไหร่ดะ กล่อง 10,000 ถามราคานำว่าขายถืกบ่บ้านเพิ่น บ้านๆ เด้อครับ คนหลายแฮง จะพาย่างเบิ่งตลาดนัดนะครับ เป็นตลาดนัด ผมบ่ค่อยได้เข้าตลาดนัดปานใดครับ มื้อนี้มีโอกาสย่างเข้ามาตลาดนัดบ้านแบ่ง เมืองสาละวัน อุ้ย ปลา เอ้ย กบ ปาด เขียด คักคักคัก อุ้ย ผู้บ่าวหล่อ บรรยากาศครับ บ้านเพิ่นตลาดนัด ปลาใหม่ๆ ครับ กบครับ กบนาบ่ หรือกบเลี้ยง โลเท่าใดกบนา ประมาณแสนนะครับ ยังทรงคุณค่าราคาสูงคือเก่า เว้าเรื่องกบนา ปลาเฮา เขาเอิ้นเป็นตวง เป็นยวง เป็นพอก เป็นพวงบ่พ่อ เป็นพูดบ่ เท่าใดจังซั่นน่ะ พูดละ 20 นะครับ พูดบ่เขาเอิ้น
เออ
โอ้ย บ้านสินงัวเนาะ แบ่งพูด
เออ
เขียด ปลาครับ เป็นพูด ห้อยกับนี่เลย พูดเท่าใดล่ะแม่ค้า 20 พัน ลาบเช้า ปิ้งเช้า กับตำบักถั่วก็คักคือกันเด้ เขียดอีหมูบ้านเพิ่นเด้อครับ แม่ค้าขายเห็ด
มาเด้อ ซื้อกบซื้อเขียดเด้อ เขียดบ้านเฮาเด้อ
ดอกเท่าใด ดอกเท่าใดเห็ด
ดอกหนึ่งบ่หลายดอกอ้าย ดอกหนึ่ง 20 พัน
ดูดอกละ 20 <laughs> ขายเป็นดอกเลยบ่ โอ้ คักคัก ตลาดบ้านเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าคนนี่หลายครับ แน่นเอียดเลียดเลย ช่วงนี้เพิ่นก็แล้วข้าวแล้วน้ำครับ ลางคนก็หมานข้าวพอได้ขาย เข้าว่าล่ะ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ ขายจังไดล่ะ
กล่อง 10
แม่ค้าใหม่ เฒ่ากับใหม่ ทั้งข้างน่ะจังแม่ค้าเก่า บักฮุ่งสุกใหม่
นี่บักฮุ่งนี่เอาไหม
ขายจังไดบักฮุ่ง
หน่วย 5,000
ใส่ 5,000
นี่ นี่ 5,000
ใหญ่ๆ นี่ อ๊าด หน่วยละ 5,000 เนี่ย เอามาซื้อซอย มันหวานอยู่บ่
ของหวาน
ทั้งข้างนั้นผู้ใดซั่น
ตัวใดจะเอาตัวนี้บ่
ผู้ทั้งข้างผู้ใดซะ นี่นักเรียนนี่ หลานหรือจังใด
หลาน
หลานแม่หรือคนละ บ่แม่น เพิ่นก็มาขายของเพิ่น เพิ่นก็มาขาย ขายหยังแน่ล่ะ
นั่นแหละ มันขายแต่นั่นนั่นแหละ
เท่า
จักหน่วยจะเอาสองบ่
เอาสองหน่วย เอาหน่วยยาวๆ นั่นน่ะ เออ ข้อยสิเอาในมันไปปลูกบ้านข้อย มันเป็นจั่งใดคือยาวคือใหญ่แท้ โอ้ย แม่เฒ่าเอ้ย ถุงกับบักฮุ่งคือบ่สมกันแท้น้อ เดี๋ยวสิมาเอา จ่ายเงินไว้ก่อน
ใช้เงิน
เงินติดหนี้ หาเงิน เท่าใดนี่ เท่าใดนี่ เหมา เหมา เหมาเบิดนี่ เบิดเท่านี้บ่ มีเท่านี้บ่
นี่แน่นะคุ
ข้างล่างอีก โอ้ อีพ่ออีแม่ มีเป็นคุเลย ว่าสิเหมา บ่ได้เหมาดอกซั่น หาเงินก่อน 10,000 กล่อง 10,000 ใส่ถุงบ่ สิใส่ถุงให้บ่ สิใส่ถุงให้บ่ เอาจั่งซี้ บ่ต้องใส่ถุงดอก ไป ให้ไปโรงเรียน ลุงให้ไปโรงเรียนซื่อๆ เออ เฒ่าบ่เอา ทั้งพี่ครับ นั่งตะเปาะตะแปะ แม่ค้ามือสมัครเล่น หาหยังได้ขายอันนั้น ปลูกเองมื้อนี่ ปลูกเองขายเอง เขาขายจุ่มเท่าใด เอิ้น 5,000 คั้นส้มบ่
แม่น
ป๊าด 5,000 ส่วนมากเพิ่นจะเป็นลาวตะโอยบ่
ลาวศึกษานี่แหละ
ลาวหยังเกาะ ลาวลุ่ม
ต่างแม่น
ลาวลุ่ม ฟังกันรู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องแน่ บักหมูน้อย ขายจั่งใดบักหมูน้อย
หน่วย 10,000 หน่วย 5 ตัวนี้
5,000 10,000 มันใหญ่เบิดเท่านี้บ่
น้ำมันบ่พอ มันน้อย
มาซื้อซอย สุกแท้ตัว
สุกนี่ได้ปาดหมากหน่อย
ถ้าบ่สุกเอามาคืนบ่
เอามาคืนเลย
เอา มาเอาซื้อซอย ซื้อน้อยๆ นี่มา เอาสองหน่วยพอ บ่เอาหลาย เอาเจาะ ผู้ใดล่ะนี่ ลูกสาวบ่
ลูกสาว
ได้จักคน
สอง
ได้สอง ซื้อให้กำลังใจเพิ่นดอก จักสิกินบ่กิน สองหน่วยเท่าใด สองหน่วย 10,000
ตัวนี้สามหน่วย 20 ตัวนี้หน่วย 5,000
ซื้อขนม
ขอบใจ ขอบใจ
ให้ซื้อขนมพร้อม ปลาอ้ายเราบ้านๆ
ซื้อว่าปลาน้ำของ
ปลาแม่น้ำของครับ
เออ แม่น อันปลาแห้งก็มี
นี่พ่อค้า
เออ ปลาแห้ง
รูปหล่อๆ นี่ บรรยากาศตลาดนัดบ้านเพิ่นเด้อครับ คักเติบอยู่เด้อ ของขายนี่ก็บ้านๆ ตามที่เพิ่นจะหาได้น่ะไป หาอันใดได้ขายอันนั้น บ่ได้ซื้อได้หยังดอก อิหยังบุของเรา อีหยังแม่
ฮะ
อะไร อีหยัง
ยา
ยาหยัง
ยาสูบ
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 บ่ทันได้ซอยได้หยังบ่
แฮะ ซอยแล้วจังว่าเป็นยาลูกอะ
สูบจังได๋แนวนี้
สูบ
ยาสูบครับ
เออ ยาสูบ
สูบจังได๋แนวนี้
สูบนี่แหละ ใส่ตองนี่สูบ
ใส่ใบตอง ใส่มะกอก
ซอย ซอยแล้วบ่นี่
ซอยแล้ว
เพิ่นเว้าคือจังภาษาเขมรจังหน่อยเด้อครับ ของขายนางน้อย ผู้หญิงหรือผู้ชายบ่นี่ ขายจั่งใดล่ะบักข้าวโพด
ถุง 10
10 เฮาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ผู้ชาย ใส่ 10 ถุงไหนบักล่ะ นี่บ่ แซ่บอยู่บ่ เอามาถุงหนึ่งลุงซื้อซอย 10 พันบ่ ติดหนี้ก็ได้อยู่บ่ ติดหนี้บ่ได้ ก็ติดค้อนได้อยู่ นักเรียน จะเรียนอยู่ชั้นใด ป.5 ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้ มื้อใดสิไปโรงเรียน
วันจันทร์
วันจันทร์ มื้อไปโรงเรียนมื้อละจักพัน ห้า โอ้ เอา ลุงให้ไปโรงเรียน 10 พันเด้อ ใช่นี่บ่ของลุง โดย โดย
ขอบใจเด้อ
โดย
10 พัน มะเขือข้าวเหนียวใหม่ๆ สดๆ ตลอด
โอ้ ปลาจนบืนหนีแล้วพุ้น บักหล่า
แม่ช่างยัด
บรรยากาศเช้าๆ ตลาดนัดบ้านเพิ่นครับ เอิ้นว่าบ้านแบ่ง เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน ถือว่ายังเป็นลาวใต้อยู่เด้อครับ ภาษาบ้านเพิ่นก็มีหลายลาวหลายเผ่าครับ เพิ่นก็ฟังกันเข้าใจอยู่ ปลาขาวงามๆ เด้อครับ แม่ค้าก็งามๆ เราขายพูดเท่าใดบ่นี่
20 พัน
20 พัน
โอ้ย
เป็นปลาใน ปลาหนองบ่แม่ ปลาหนองปลานานี่แหละครับ มีปลาจีนนำ ปลานิล ของเฮาเองบ่
โดยเอาขึ้นหนองสา
ดู หนองสาเฮาเอง แม่เอาเข้าติดดังหมดเอาบ่ ตลาดบ่ใหญ่ปานใดครับ ผู้สาวขายขนม ขายผู้สาวบ้านเพิ่นก็น่า เป็นหน้าเป็นตา สีงามๆ กว่าหมู่ สบายดี people on the world อะไรนี่
ยูทูบนี่ มีทอดมัน
ทอดมัน
มันแก้ว
อันนั้นดี
อันนี้ขนมอึ่ง
ขนมอึ่ง
เจ๊หวาน เจ๊เค็ม
หมกหยังนี่ หมกหยังล่ะ
หมกปลา
ปลาหยัง
ปลานิล
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมีย
ส้มเด้ ส้มหยัง ส้ม
ส้มผัก
ข้อยสิได้ซื้อจักอย่างบ่เนาะมื้อนี้ ส้มหมู เป็นแล้วบ่หมู
เป็นแล้ว
หมูผู้หรือหมูแม่
โอ้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เอามา ซื้อซอย ซื้อหยังเนาะซอย
เอาหยังซอย เอาขนมบ่
เขาบอกเอาส้มกันแล้ว มัดเท่าใด
ตัวนี้ 18 พัน
ส้มผักเด้
ส้มผัก 5,000 เอาเบิดสองเนาะ
เออ มา เท่าใดบาทนี่
บ่ได้เป็นบาทเด้อ เป็นกีบ
เออ
โอเค 18 ที่ 28 พัน
28 พัน
โดย
โดย
มาพี่ มาพี่ มาแต่ไทย ปิ้งเท่าใด
ส่องยังนี่สิไปติดตาม
หัวซาน บรรยากาศบ้านๆ เด้อครับ ตลาดบ้านแบ่ง เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน เพิ่นมีทุกมื้อวันหยังล่ะ
มีทุกๆ วันศุกร์
ทุกๆ วันศุกร์เด้อครับ เพิ่นมาขายกล้วยทอด มันทอด แล้วก็พวกหมกปลา ปิ้งปลา หาเงินคือกัน
28 เนาะ วันหนึ่งเนาะ 28 28 ทอน 22
เอามา 20 พันก็ได้ บ่เอาน้อย เอาใหญ่พอ
เอาใหญ่พอ
โดยให้กำลังใจ โดย จะซื้อว่าจั่งใด ซื้อว่าจั่งใด เจ้าซื้อว่าจั่งใด
โอ้ <laughs> ซื้อเทพ
เทพ
โดย
ซื้อเทพ มีทุกศุกร์มื้อเดียว
โดย
ศุกร์มื้อเดียว ตลาดบ้านแบ่ง พี่น้องบ้านเพิ่นครับ โอ้ ผู้สาวงาม ขายเครื่อง ซื้อนั่นละ ซื้อนั่นละ
เอาหยัง
เอาหยัง เอาบ่ เอาเจ้า เอาหั้นแล้ว
เจ้าของ
อีหยังล่ะนี่ เนี่ย
มีขั่ว
ขั่วหยังอะ
ขั่วหมี่
เอามา ขั่วหมี่ อีหยังบาดนี่ น้อยๆ นี่ ของเจ้าเบิดบ่นี่
แม่น ของหลานสาว
ธุรกิจเพิ่นเด้อครับ เจ้าซื้อว่าได้ล่ะ แสดง
นก นก กัญญา
นก นกหยังแม่ นกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนี นกหยังเกาะ นกหยังล่ะ
บอกแม่นามสกุลนะ
นกกัญญา อัน ส้มหยังนี่ ส้ม
ส้มหมู
หมู หมูดำบ่แม่
แม่น หมูบ้านเฮานี่แหละ
เอามาสองอัน เท่าใดล่ะ ซื้อว่าจังใดเจ้า
ซื้อใบ
ใบ
โดย
สาวใบกับสาวนก
สาวนก
เท่าใดรวมมาแม่
15,000 จ้า นี่ 10,000 นี่ 5,000
สุกแล้วบ่ ส้มสุกแล้วบ่
ส้มดิบ ส้มกินดิบ
ถ้าจี่นำเด้
จี่ก็ได้ <laughs> บ่ได้จี่
เป็นจักพัน
15,000.
15
เบิ่งสาวลาวเนาะ
สาวบ้านใดก็บ้านแบงนี่บ่
โดย
สาวบ้านแบง
สาวคู่ได้นี่ สาวคู่อกหัก
สาวคู่ สร้างว่าแท้เนาะ สาวคู่อกหัก อย่าแล้ว สิพ้อผู้ดีกว่า <laughs> เนาะ
ฮะ
สิพ้อผู้ดีกว่าก็เป็นจังซี่แหละ
โดย
เออ ผู้เก่ามันบ่ดี หาผู้ดีกว่า ก็เลยอกหัก ผู้เก่าก็ดีอยู่ แต่ว่าอาจสิได้ดีกว่านะ
ผู้เก่าบ่ดีแล้ว
ได้ลูกแล้วบ่
ยัง
บ่าวไทยเอาบ่
เอา
หัวยังหยองได้บ่ หมวกขาด
เอาผู้ถือกล้องเนี่ย
โอ้ย เอามื้อนี้เลยบ่ ไปซั่น
ก็มันเลยเด้อ
หยอกเพิ่นเด้อครับ ขายพริกนักเรียนน้อย บ่ไปโรงเรียนบ่ล่ะ มาเด้อ ปลาค่อว่าซั่น
มาเบิ่งปลาค่อเด้ นี่ๆ
มาเบิ่งซื่อๆบ่
บ่แลกอะ ซื้อซอยแน่ได้ติเนาะ
ขายจังได๋ปลาค่อ
ขาย 50 สิลดให้ 45 สิเมือแล้ว
ลดจังได๋ บ่ทันได้ต่ออยู่
บ่ทันได้ต่อก็ลดให้ก่อนแหละ
โอ้ย ลดไวว่าแท้
ปลาค่อสดนะหั่น ปลาค่อนา
ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะ
ตัวผู้ตัวแม่ก็มี
คนขายเด้ ตัวผู้หรือตัวแม่ เท่าใดก็
คนขายก็
45 คนขาย
45
แม่น
อีหยังก็คนขาย 45 วันเขาสิลงของจักหน่อย เท่าใดก็
45
ถ้าปิ้งให้นำเด้
ถ้าปิ้งให้นำ 60,000
เอาแท้วะ ไปซั่น ไปดังไฟ เอื้อยกับน้องบ่นี่นี่
แม่น
หรือว่าลูกกับแม่ เอื้อยกับน้องขายปลา แม่กับลูกบ่นี่
เอื้อย เป็นเอื้อยเพิ่น
เอื้อยกับน้องขายปลา เจ้าเฮ็ดจังได๋เอาคือได้มา
ถืกต้อน
ถืกต้อน
แม่น ลงต้อน
ผักปลูกเองขายเอง ให้มัดใหญ่ๆเลย 5,000 บ่
เต็มแฮงหดน้ำ
อีหยังก็
เต็มแฮงนะหดน้ำ
เต็มที่เลยหดน้ำว่าซั่น ขายเองปลูกเอง ปลูกเองขายเอง ปลูกเองขายเองคือกัน ปลอดสาร บ่ได้ใส่หยัง ใจก็บ่ได้ใส่ เพราะว่าถ้าใส่ใจมันจะใส่ใจได้แค่มอง บ่ได้กิน ปลูกได้บ่ล่ะนี่ หมากอีหยังนี่ นี่ เม็ดหยังนี่เอิ้น กระเทียมบ่ ปลูกได้อยู่บ่
ปลูกได้
แท้ กระเทียมบ่อย่างนี้ ขายไหนล่ะ โอ้ย ลูกกระเทียม กระเทียมไข่บ่
ไข่เอิ้นกระเทียมโทน
ปลูกมันสิเป็นต้นขึ้นมาเลยบ่
มันเป็นต้น เขาปลูกเดือน 4 ยามนี้เขาปลูก เป็นแบบใบผักบัวแล้ว
โอ้ ขายจั่งใดบัดนี้ล่ะ
10 พัน
10 พัน มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวคือหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นี่นะ แม่ค้าน้อยนี่ มา ซื้อซอย ปลูกได้แท้บ่ จะไปปลูก จะไปปลูกได้ สองอันละ สองอัน ใส่ถุง ไอ้สาวน้อยนี่แหละ จะซื้อว่าจั่งใดผู้สาวน้อย จะซื้อว่าจั่งใดเกาะ เผา
โดย
สาวเผา อันนี้ดิ หมู่เจ้านี่ จักค้าจักขายเลย เด็กๆ เด็กน้อยครับ อยู่มอได้บ่นี่ เฮาติดหนี้เด้อ ติดหนี้ก็ได้ เจ้าอยากได้อีหยังนี่ มาเอานี่ เฮาให้ เอาเลย หยิบเอา หยิบเอา เฮาให้ อยากกินหยัง มีผัดหมี่ มีส้มผัก ส้มหมู เอาบ่ส้มหมู เอาบ่ล่ะส้มหมู เฮาให้ซื่อๆ บ่ได้ขาย เออ เอาไปสู่แม่กินเด้อ กินอยู่บ่หมู กิน ดึง เอาไปเลย ฝากอีพ่อเด้อ การค้าการขายบ้านเพิ่นก็แบบนี้แหละครับ เข้าป่าหน้าน้ำแล้วแล้วก็พอได้ย่างตลาดอยู่ครับ ของอยู่ของกินก็พอแล้วเช้า เอ้า ผักก็ปลูกเอง ผู้บ่ปลูกก็มาขนเอาสิติ เต็มเลย เสื้อผ้าก็พอมีขายนะครับ รองเท้า กระเป๋า แล้วแต่ผู้มัก มีฮอดบักบก คั่วละบ่ คั่วละบ่ เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ เพิ่นบอกภาษาอิหยังหมู่นี่
หมู่บ่ฮับ
จะได้ลูกจักคน
สาม
สาม เฮาเอาปลาค่อให้ ให้ซื่อๆ เอาไปต้ม
ขอบใจเด้อ
โดย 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 เอาปลาค่อให้เพิ่นนะครับ เพิ่นมาตลาด บ้านเพิ่นครับเบิ่ง โอ้ บ่ต้องปลูกก็ได้เต็มหอบเมือเลย ผมเอาปลาให้เพิ่น เพิ่นก็ขึ้นรถเมือละ มาตลาดมาแบบนี้เด้อครับ ไปไฮ่ไปนา ไปตลาด ไปโรงพยาบาล ขนข้าวขนเครื่องครับ ไม่หยังเนาะ เมาบ่
เมา
โอ้
จะตายแล้ว
นึกว่ามันซ่อมรถ เราเมาเลย